พี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้องมากินข้าวนำยายบลบาทนี่พี่น้อง พอกันในช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆยายบลหัวกระเฮ็ด ธุระส่วนตัว อาบน้ำอาบในแล้วเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วมาตำบักหุ่ง ผัดผัก กินข้าวเที่ยงตัวบัดนี้ลมว่อยๆลมเย็นๆ ขนมมาม่ากับฮ้อน ขนมหวาน อันนี้มีรสช่างสิงคโปร์ ผัดผักคะน้าก็ ผักกะหล่ำดอกพี่น้องผัดผักน้ำมันหอย ก็สุ่มตำ ตำหุ่ง แหนงคะน้า ลองนก นั่งกินข้าวอยู่ กระต๊อบน้อย หน้าบ้าน ลมดี มื้อนี้ลมดีพี่น้องคันมันมาลมนี่ตาย ฮ้อน กินแล้วมันฮ้อนก็เบิ่งสิ งานในบ้านเด้อ ปลาร้าบอง เตรียมเครื่องมันไว้ตั้งเมื่อวานนี่แหล้ว ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงที่ละพี่น้อง พ่อใหญ่กับหัวก็วางสาย ตื่นแล้ว กินเบรกฟาสต์เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัว ขับรถ ไปส่งนักเรียนโรงเรียนพี่น้อง เสียงนก ด้านหลัง ต้นไม้ กินผักอะ เริ่มจะเข้าไป อุดแข้วอุดฟันแล้วพี่น้อง แข้วบ่ดีหรอก แข้วบิ่นแข้วห่าง กินหยังก็เข้าไปอุด ทำหินลงสีอยู่เขาแล้วบ่นะ แต่โป๊ะ แต่ทางว่าดีอยู่ไหม สำหรับ FC ผู้อยากสั่งปลาร้าบอง สั่งน้ำพริก สั่งสินค้านำยายบลก็แอดไลน์เด้อพี่น้อง 0982804063 มันน่ะ หรือจะแอดไปทางเฟซก็บนเลื่อยไธสง รูปโปรไฟล์คู่กับพ่อใหญ่น่ะ ทักมา เพราะว่ายายบลใกล้สิเซาเฮ็ดแล้วเด้ เบิดเวลาแล้วเด้ ผู้ใดอยากได้น้ำพริกไว้ตุนก็สั่งจองทักเข้ามาพี่น้อง แซ่บอยู่เด้อ พอสำนีก่อน ถ้วยหนึ่ง เอาคนจักหน้อยนะ
มันฝาดแล้วมันหวานหรอตัวแก
ต้นริมนี่ฝาด ต้นฟังนั่นหวาน
เพราะมันเต็มไปหมดเลย
หน่วยใหญ่องค์มง แต่ว่าฝาด
บ่ลงหมดเลยสิ
ต้นนั่นหวานต้นนั้น
ต้นหวาน ต้นหวานไอ้นกเต็มคอกนั่น
นกคักเดียว
ลงมาได้หรอกต้นหวาน
บ่พูดถึงว่าต้นฝาดนี่แม่นว่านั่นมันก็กินเด้ลุงเดินมันข้ามันเคี้ยน่ะ มันก็บ่ซ้ำว่าแบบว่าฝาดแห้งนะ พี่น้องมามามา ช่องสิงคโปร์ ใส่บักหมี่สุก ให้ผมกินข้าวเร็ว กินข้าวเร็วกินบุบบับบุบบับ FC ว่ายายอย่ากินอยู่ผู้เดียวจะรีบกินหลายถ้ามัน แค้นมันสำลักมันอันตรายได้อยู่ผู้เดียว มีอยู่ได้ห่างเถอะ เขากินข้าวว่าเป็นเวลาบัดนี้ เขากินข้าวว่าเป็นเวลาเพราะมันกินลงไปหรอก แบบ กรดมันไหลย้อนลมมันดัน เช่นนี้เขาสำลักบ่แม่นสำลักสะอึก แค้น แม่งเบิดเครื่องถ้วยแล้วพี่น้อง แซ่บ แต่ว่าตำหุ่งก็บ่เบิดดอก เผ็ด ได้แซ่บอยู่ ผลไม้อีกก่อน องุ่นหน่วยใหญ่มันมีเม็ด เล็กน้อยมันก็เลยบ่ค่อยกิน รถจอดถามหยังกันเนาะ อิหยังล่ะรถอิหยังวะ คือมีแต่คอกหมู อันนึงก็เป็นรถน้ำแข็งโอ้เขาซื้อน้ำแข็งกัน รถหมูซื้อน้ำแข็งใส่ ถัง โอ้ลมดีอยู่พี่น้องเย็นสวยๆเลยอยู่นี่ไปแต่นอนไปแต่กินอิ่มแล้วไปแต่นอน เอาละอย่าบ่นไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อบัดนี้ พี่น้องบ๊ายบาย